ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่กลางทางครับพี่น้อง อยู่ซอยแตงทอง อยู่ซอยแตงทองนะครับ แต่ว่าถนนสายนี้นะครับ ที่ผมถ่ายเห็นถนนสายนี้ ซอยแตงทองนี่นะครับ เพิ่นไปทะลุอยู่แถววัด ไปทะลุอยู่แถวที่พักสงฆ์เฉลิมพระเกียรติบ้านหนองแต้นะครับ ท่านผู้ชมเบิ่ง ก่อนสิไปสิมา ก่อนสิเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง ก่อนอื่นก็ โอ้ ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง อาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ ได้ยินเสียงลมดังวื้อวื้อวื้อเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ฝนตกเช้าใหม่ลมแฮงแฮง ลมแฮงเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างมาเบิ่งทางคอนกรีต เพิ่นสร้างใหม่ สร้างใหม่นะครับ แต่ว่าคันสร้างต่อไปเรื่อยๆ มันก็สิไปทะลุออกพู้นล่ะ ทะลุออกที่พักสงฆ์เฉลิมพระเกียรติบ้านหนองแต้นะครับ ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง ขอบคุณนายช่าง ขอบคุณผู้บริหารก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ขอบคุณท่าน อบต. นะครับ ที่เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน ได้มาสร้างถนนคอนกรีต มันเป็นถนนไปไฮ่ไปนาเขาเจ้านะครับ แต่ว่ากะเมื่อท่านมาสร้างดีๆ แนวนี้แล้ว โอกาสดีๆ ทางหน้านะครับ มันก็สิทะลุ ทางหม่องใดง่ายหม่องใดดี คนก็สิเที่ยวหม่องนั้นน่ะนะครับ เพิ่นก็เริ่มมาเฮ็ดได้ฝ่ายหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ได้ข้างหนึ่งได้งิมหนึ่ง ภาษาบ้านผมเอิ้นงิมหนึ่ง แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าภาษาบ้านท่านสิว่าจั่งใดนะครับ แต่ว่าบ้านผมว่าได้เคิ่งหนึ่ง งิมหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งยาวๆ นะครับ เบิ่งเพิ่นสร้าง แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดดีของเพิ่นแท้เด้ ก็สิว่าดีนั่นบ่ ความหนามันก็หนานะครับ ใส่เหล็กใหญ่ ใส่เหล็กใหญ่ เดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าเหล็กมันจักหุนจักหุนล่ะนะครับ ยังมากินข้าวนั่งท่าหมู่บ่เดี๋ยวนี้ ครับ มาเฮ็ดงาน ให้
งานมันมา
อ๋อ
มาสวยเนี่ยครับ
ธรรมดาแหละเนาะ แถวนี้เพิ่นประทับตาให้หลาย
อยากได้ดอกไม้
สลักมันเป็นรูปดอกไม้นะ เป็นดอกอีหยังเลย หน้าบ้านเพิ่นกับหน้าเฮือนเพิ่น เพิ่นว่าจักเมตรก่อนช่วง
4 เมตร 200 เมตรครับ
200 เนาะ อยู่ประมาณ 200 เมตรนะครับท่านผู้ชม 200 เมตร โอ้ย หมาเห่า นี่แหละ คันมาใกล้หมา หมาก็เห่าล่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ดูยาวๆ นะครับ เบิ่ง แต่ว่าแถวนี้นั่นรู้สึกว่าประทับตาหลายอยู่ ประทับดอกไม้ให้นะครับ ประทับรูปดอกไม้อย่างงามเลย นี่จักสิว่าเป็นดอกอีหยังละแนวนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ดีแนวหนึ่งแล้วประทับไว้แนวนี้ มันเวลารถแล่นจั่งบ่ลื่นเนาะ <laughs> รถแล่นมันสิบ่ลื่น แต่ว่ารถกะผู้เพิ่นนอนไฮ่นอนนามันก็เที่ยวเข้าบ้านหลายอยู่ท่านผู้ชมนะครับ มันก็มีรถเยอะ มีรถวิ่งตามถนนนี่มันก็หลายเลย เพราะว่าผู้อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ฮั้วอยู่สวนก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับ นี่คือ โอ้ย มันคือลมแท้ท่านผู้ชม เสียงลมดังบื้อบื้อ เอ้า จั่งใดกะ จักสิว่าแนวใดแต่แนวลมมันพัดเนาะ ผมสิพาท่านผู้ชมย่างมาเบิ่งนะครับ ความกว้าง 4 เมตร แต่ว่าความยาวนี่ 200 นะครับ 200 เมตรนะครับ โดยประมาณ เพราะว่านายช่างเพิ่นว่า ทีมงานองค์การบริหารส่วนนากระแซงจัดสรรนะครับ มาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ไปได้มา โอ้ย ออนซอนนำล่ะท่านผู้ชมนะครับ แต่กี้แต่ก่อนถนนสายนี้ ทางเส้นนี้นี่เลิกเด้ แต่ก่อนนี่ถนนสายนี้มันสิอยู่ใต้งานนาลงไปทางลุ่ม เพราะว่าน้ำมันไหลป่องนี่ บาดอยู่มาพวกทางในเพิ่นก็เลยมาขอกันว่า มาเฮ็ดให้มันสูงขึ้นกว่านาได้บ่ ขอกันนะครับ ก็พากันระดมทุนกันออกผู้ละ 400-500 ออกผู้ละพัน จ้างรถแมคโครมาขุดข้างทางนะครับ ยกระดับทางให้มันสูงกว่านา ซึ่งสมัยก่อนๆ นั่นเพิ่นปิดแล้วนะครับ ถนนสายนี้ ไปอยู่ประมาณกิโลกว่าๆ นี่เพิ่นสิปิดบ่ให้คนเที่ยวแล้วนะครับ ปิดเฮ็ดนา แต่ว่าอยู่มาทาง อบต. เพิ่นก็เลยมาขอเปิดคือเก่า ขอเปิดให้มันเป็นทางสาธารณะ ให้มันทะลุไปได้แต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน มันเป็นทางเกวียนสมัยโบราณ เป็นทางเกวียน สมัยแต่กี้ก็ เฮาสิไปบ้านหนองแต้ เฮาก็ต้องมาทางเส้นนี้ อ้อมไป อ้อมไปพู้นไปเขา สมัยก่อนเขาเอิ้นว่าไปป่าช้าหนองแต้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมาสร้างที่พักสงฆ์ใส่นะครับ เพิ่นมาสร้างที่พักสงฆ์ เป็นที่พักสงฆ์เฉลิมพระเกียรติของหมู่ 5 นะครับ เนี่ย อันนี้มันทะลุออกไปพุ้นเลย มันกะระยะทางนี่ก็สิอยู่ประมาณจักเกือบ 4 กิโลล่ะนะครับ ทะลุออกไปวัดเฉลิมพระเกียรติ แต่ว่าอีกบ่หลายปีนะครับ ทางนั้นก็เฮ็ดมา ทางนี้ก็เฮ็ดไป เดี๋ยวก็ไปพ้อกันอยู่ระหว่างเคิ่ง อยู่ระหว่างกลางนะครับ สิไปพ้อกันอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างหมู่ 5 กับหมู่ 7 นะครับ ระหว่างบ้านหนองแต้กับบ้านหนองเงินฮ้อยล่ะนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดมาจบกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันฮอดไสอยู่นะครับ เฮาก็ออกมาได้ประมาณ 300 กว่าเมตรนะครับ ทางนี้ ทางหนองเงินฮ้อย แต่ว่าทางหนองแต้นี่เพิ่นได้ออกมาหลายเลยเด้ท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดออกมาหลายแล้วเนี่ย นี่คนงานเพิ่นกำลังแกะแบบ ทางหนองแต้เฮ็ดออกมานี่บ่แม่นสิได้พอโลแล้วบ่ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นหมู่บ้านเพิ่นออกมาอยู่ข้างทางมันหลายนะครับ แต่ว่าทางบ้านหนองเงินฮ้อยเพิ่นก็ออกไปอยู่ทางนั้นหลายอยู่เด้ ออกไปอยู่ทางไฮ่ทางนานะครับ แต่ว่าก็ของบประมาณได้ปีละเล็กปีละน้อย เอาออกไปปีละ 100 ปีละ 200 เมตรนี่ บางครั้งมันก็อาจสิบ่นานนะครับ อาจจะบ่หลายปีมันก็จะฮอดกันนะครับ จั่งใดก็ขอฝากทั้งผู้เพิ่นมีตำแหน่งหน้าที่ ขอฝากทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงจั่งซี้ล่ะนะครับ พอให้เพิ่นได้เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนระหว่างสองหมู่บ้านนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นหมู่ 5 บ้านหนองแต้ หมู่ 7 บ้านหนองเงินฮ้อยจั่งซี้นะครับ เฮ็ดไปให้มันจบกัน เห็นพ้อกัน นี่คือหม่องสุดนะครับ สำหรับงบนี้ งบนี้ก็สิมาฮอดส่ำนี้นะครับ อีกต่อไปก็ยังยาว ยังยาวไกล แต่ว่าไฮ่นาตากล้า บ้านเฮือนเขาเจ้าออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ยังอีกหลายนะครับ ยังอีกหลาย ของหมู่ 7 นี่ก็สิยังอีกอยู่ประมาณ 20 กว่าไฮ่กว่านาพุ้นล่ะนะครับ เพิ่นก็อยากเที่ยวสำบายสำบาย แต่ว่าก็ขอฝากทั้งคณะบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงก็เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนนะครับ แต่เบื้องต้นนี้ทีมงานเพิ่นกำลังสิเริ่มมาเฮ็ดงานครับ มาแกะแบบ เริ่มมาแกะแบบ บัดนี้ก็สิเอามาใส่ข้างทางพี้นะครับ มื้อนี้นะครับ เพิ่นก็อาจสิมาเทข้างนี้นะครับ ทีมงานเพิ่นมาแกะแบบ แกะแบบแล้วอีกบ่นานนะครับ อีกไม่นานเพิ่นก็สิ
โซฟีบ่พ่อใหญ่
ลงยูทูบ มื้อนี้สุดเนาะ มื้อนี้เนาะ เพราะว่าคันตีแบบแล้วเนี่ย มันบ่ปานใดเด้เนาะ ผู้มาเทเนาะ แต่ว่าขอให้ แต่ว่าตีแบบให้ทัน ทันอากาศสิได้ไปอีกอยู่บ่จักเนาะ หรือบ่ได้ไปบ่มื้อนี้ อันจนบ้านทางนั้นแหม บ่ เอาทางนี้ก่อน โอ้ย คันฝนบ่ตกมันก็เร็วนะเนาะ เฮ็ดงาน มันก็ยากนำแต่ฝนนี่ล่ะ อาจสิบัง มือบังแน่แล้วท่านผู้ชม เพราะว่าผมมาเปิดไอ้ เพราะว่ามัน ไม้กันสั่นผมแบตเบิดท่านผู้ชม ไม้กันสั่นแบตหมด เดี๋ยวล็อก ล็อก ล็อก ล็อกจักบาทก่อน โอ้ย ช่างมาฮอดเพิ่นก็สิพากันกินข้าว ปล่อยเพิ่นกินข้าว ผมสิย่างกลับไปทางเข้าบ้านอีกละนะครับ โอ้ย ความพร้อมบ่หลายท่านผู้ชม แบตของไม้กันสั่นเบิด มันอาจสิติงยักๆแยกๆ นี่ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม อย่าฟ้าวลายตานะครับ โอ้ย ไปแฮงบ่ได้ละบัดนี้ ไปแรงไม่ได้ ไปค่อยๆ อ่ะ ไม่ใช่แล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามช่องหมอลำเทิง แล้วก็อย่าลืมกดระฆังเพื่อแจ้งเตือน ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ออกมา ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ แต่ว่า <coughs> แถวเขตหนองเงินห้อยนี่เพิ่นปลูกของข้างทางนะครับ อันนี้คือป่าบักเขือ บักเขือลายเพิ่น ของหน้าหลานหน้าสร้างแผน เพิ่นปลูกไว้ อันนั้นกกไม้ล้มทับป่าบักเขือ มันกกยูคา เพิ่นสิปลูกบักถั่ว ปลูกบักเขือเทศ ปลูกบักเขือนะครับ ผมเคยมานำไปลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลายๆ คลิปที่ท่านผู้ชมเคยเห็นเพิ่น บ่ว่าสิเก็บบักเขือเทศ บ่ว่าสิเก็บบักแตงไทย บ่ว่าสิเก็บบักถั่ว บักเขือจั่งซี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลายๆ คลิปนะครับ อวยกลับมาทางถนนคือเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังสิอวยกลับ สิอวยกลับไปทางออกเมือบ้านพุ้นละนะครับ เพราะว่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบเบิ่งคอนกรีตนี่ละ เพิ่นสร้างถนนใหม่ ผมก็ดีอกดีใจนำเพิ่น ผู้เพิ่นสิได้เที่ยว ผู้เพิ่นสิได้ไปนะครับ ทางเส้นนี้ ถนนสายนี้ อีกบ่โดนก็สิได้หลาย อีกบ่โดนก็สิได้ยาวไปนะครับ อ้าว พี่น้องเบิ่งคลิปนี้มาก็ยาวพอสมควรเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้เบิ่งคลิปนี้จงโชคดีมีความสุขนะครับ มีเงินเต็มถุง มีข้าวเต็มเล้า ให้มีกิน ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้อง สวัสดีครับ